สีจ่อรอดูคืนนี้หนูจื้นขอปรบมือดังๆ ร่วมยินดีกับหนุ่มสาวที่ได้ตำแหน่งไทยซุปเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบสี่ เมื่อคืนนี้ ได้แก่ ที เอส เอ็ม สิบเอ็ด เอล่านิรชาดอลลิง และ ที เอส เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ดีแลนเดโชชัยทิติอภิธาน ที่คว้าตำแหน่งไทยซุปเปอร์โมเดล Male สองพันยี่สิบสี่ คนแรกไปครอง ซึ่งภารกิจแรกหลังคว้าตำแหน่งทั้งคู่ได้มาแนะนำตัวกับแฟนๆช่อง เจ็ด เอช ดี พร้อมพูดคุยสดๆที่แรกในรายการเที่ยงบันเทิงสด หนูจืนเห็นความตื่นเต้นของทั้งคู่อย่างชัดเจน โดยเฉพาะเอล่าที่เพิ่งมาร่วมรายการนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้คืออะตอนตอนที่ปกติจะมา ตึกนี้ใช่ไหมคะก็จะไปแค่สตูหนึ่งใช่ค่ะแล้วแบบเขาเปิดประตูไว้ก็จะแบบเง้มเง้มแบบเออทำอะไรพี่เขาทำอะไรถ่ายก็อยากอยากอยากดูเพราะไม่เคยได้มาแบบดูเบื้องหลังดู ฉากอะไรรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ว้าวมากๆรู้สึกว่าได้มายืนอย่างนี้คือแบบรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นดาราเลย
เคยเข้ามากับเพื่อนใน ที เอส เอ็ม ครับก็มาสัมภาษณ์ feel ประมาณนี้ อันนี้ก็ตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่เลยจากเมื่อคืนก็ยังตื่นเต้นเมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับด้วยครับเพราะว่าตื่นเต้นคือใช้คำว่าตื่นนอนไปชั่วโมงหนึ่งครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูพวกหนูด้วยพวกหนูสดใหม่มากๆ คือแบบพวกหนูก็ยังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเลย คือมันเป็นครั้งแรก แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนิดนึงก็ พวกหนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะค่ะ
ส่วนช่วงหน้าพระนางจากละครเรื่องใหม่ที่ใกล้ลงจอแล้วภูเขาเงาพยัคฆ์มาฝากความสนุกให้ชมกันต่อเลยจ้า หนูจูนกลับมาแล้วนะ หลังจบจากละครดราม่าอย่างดุจเล่ห์ดาวลวงสานต่อความสนุกกับละครบู๊แอคชั่นภูเขาเงาพยัคฆ์กันต่อเลย ได้สองพระนางเคมีใหม่ภูมิเกียรติภูมิและพระพายลมิดา คู่กันครั้งแรก ซึ่งเรื่องการบู๊หนุ่มภูมิไม่มีปัญหาเพราะผ่านละครแนวนี้มาบ้าง ส่วนพระพายแฟนๆอาจจะได้เห็นลีลาการต่อสู้ของเธอจากเรื่องนี้แน่นอน ซึ่งภูมิและพระพายฝากมาย้ำกันอีกรอบว่าห้ามพลาดความสนุกตั้งแต่ตอนแรกเลยจ้า
ก็มาถึงพออ่านบทปุ๊บโผล่มาตอนแรกยังไม่ทันพูดเลยนะ สู้เลย เออใส่ก่อนเลยยังไม่ทันทำอะไรตัวเราเนี่ย
ดีกับคุณด้วยนะคุณภูมิ เป็นแฟนช่องเจ็ด ตามเตรียมตัวได้เลยว่ามันแน่นอนค่ะอืมพายกระบูนิดหน่อยแบบว่าถือไม้ฟาดปึ๊บอะไรอย่างงี้พระเอกเข้ามาช่วยต่อเออ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ใช่ก็เป็นแต่เราเห็นผลงานเขามาเยอะแล้วก็เออ ต้องบอกว่าโอ้ยเราชื่นชมมากแล้วก็ดูตลอดทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นเขาดราม่ามาเขาก็น้ำตาแบบสุดๆเรื่องนี้ก็มีนี่
หรอ
อืม
มีแต่ทำไมโอ้ได้หมดแล้วเอ่ออยากอยากได้ข้างไหนคะซ้ายขวาสั่งได้เลยนะ
นี ฝากติดตามด้วยนะครับผมภูเขาเงาพยัคฆ์ก็ฝากคู่เราแล้วก็เนื้อเรื่องทั้งหมดด้วยต้องบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆมีทั้งความดราม่าจัดเต็มแล้วก็มิติของตัวละครที่ต้องบอกว่าหลากหลายมากๆรวมไปถึงแน่นอนครับผมบู๊แบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับผมฝากด้วยครับ
จะจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนรอชมได้เลย ภูเขาเงาพยัคฆ์เริ่มตอนแรกจันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ